สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะ มาพร้อมกับรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ ราคาถูกขนาดนี้นะคะทุกท่านเน้นดูเองเท่านั้นนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีค่ะ ควรเดินทางไปตรวจสอบสภาพรถและเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ แอดมินแนะนำเป็นรถ Isuzu ค่ะคันนี้นะคะ D-Max ค่ะทุกท่านรถปี ศูนย์สาม ทางด้านผู้ขายได้ลงรายละเอียดไว้ว่าเป็นรถเจ้าของขายเอง Isuzu D-Max เอส แอล เอ็กซ์ ปี ศูนย์สาม ราคาเงินสด เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องเดิม สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบ ภายในภายนอกสวยสะอาดตาตามรูปค่ะ รถสีเดิมโรงงานขับขี่ปกติเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ทางด้านผู้ขายยังแจ้งอีกนะคะว่ารถอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงค่ะ ซึ่งแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายเราไม่ใช่นายหน้า เราไม่เห็นรถเหมือนกันนะคะ ถ้าสนใจอย่างไร นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและต้องเข้าไปดูด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ ในวันนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ